สวัสดีพวกนายฉันคือว่าชาโคโน่นะ เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่า นักปราบปีศาจแล้วกันนะเพราะฉันปราบปีศาจมาเยอะ ตอนนี้ ได้มี แลบโฟเลซอน ได้สร้าง ยาอะไรบางอย่างที่จะ ทำให้ ทดลองคนอื่นได้ อีไม่ได้การแล้ว คนอื่นกลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว ฉันต้องช่วยแล้วสินะ ถึงเวลาที่ฉันต้อง ออกไปปกป้องเมือง โอ้ นี่มันที่ไหนเนี่ย เออนี่ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ขอต้อนรับสู่อสูรภูมิรบ ซอมบี้ นี่แกคือใครเหรออ๋อผมคือ AI กันครับ
นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง
ท่านถูกส่งมาครับ ระบบกำลังเติมตน เริ่มเกมด่วน
นี่นายผู้จัดการ
ไม่ได้ครับผมต้องทำตามระบบของ ANAN ของแลบโฟไลซอน
นี่แกจะให้ฉันไปสู้เหรอ
ใช่ใช่
เครื่องบิน
เหมือนกันตรงนี้ พวกคุณลงด่วนค่ะ
ลงด่วนเหรอโอเคโอเค โอ้ฉันต้องไปทำภารกิจนี้ด้วยเหรอเนี่ยอยากเจอหน้าซอมบี้เลย น่ากลัวมากภารกิจนี้ ยังไงฉัน ไม่ชอบ เนาะ ฉันต้องทำอยู่ดี ที่ฉันถูกมากลับมาเมืองเก่าเหรอ
ใช่ เมื่อทุกคนอยู่ถูกยึดครองด้วยโฟไลซอนค่ะ
ฮะโฟไลซอนเหรอ มาที่นี่แล้วยังไงเนี่ย มาอย่างนี้ได้ไง
ขอโทษค่ะ คุณต้องกลับมาที่เกาะเดิมเพื่อกำจัดซอมบี้เพื่อยึดครองเกาะของโฟไลซอน
อะ ซอมบี้ ไม่นะอย่าเข้ามา ฉันติดไวรัสโควิด ฮะ นี่มันไวรัสซอมบี้นี่ ไม่เป็นไรฉันมีเกาะอยู่นี่แหละ ตายซะเจ้าอ้วนเฮ้ยมันดรอปอะไรไม่รู้ลูก ไม่ มันมีซอมบี้ปาพิษอยู่เราต้องระวังไว้ เฮ้ยระวังพิษมัน นี่แน่ เดี๋ยว เฮ้ยฉันเกือบตายเลยนะเนี่ย อุ้ย ฉันต้องอยู่ที่นี่แล้วแหละตายซะ
ใช่ค่ะ คุณต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณไม่สามารถไปไหนได้ค่ะ เพราะคุณเจอกับซอมบี้ที่เดือดมาก แต่ดีไม่มีอะไรเลย นอกจากฆ่าตัวเล็กพวกนี้ นี่ซอมบี้มันมาเยอะขึ้นเลยเหรอ นี่ซอมบี้อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก็ถือเคียวจันทรา เฮ้ย ซอมบี้นี่มันเป็นอมตะ โย นี่เนี่ย อมตะนักใช่ไหม มาโดนดาบของฉันมา ไม่แน่ ไอ้โง่เอ้ย ฉันคิดว่าฉันจะหนีได้ง่ายเหรอ คิดว่าแกจะโจมตีฉันได้ง่ายเหรอ เพราะฉันคือซามูไรจันทรา เฮ้ย อย่ามาขี้โม้ให้ฉันเห็นหน่อยสิ รีบยิงมันสิ ไอ้บ้าเอ้ย นี่จะคงให้ต้องไอ้ซอมบี้ตัวนี้ ฉันต้องไปสู้กับตัวเล็ก ฉันคงสู้กับตัวบอสไม่ได้แล้วแหละ จะต้องระวังด้วย อย่าให้เสียงปืนเสียงดังเกิน พูดไม่ทัน ไอ้ซอมบี้ตัวร้ายมาแล้วเหรอ ช่วยด้วย เออ นี่จะได้ skill ฟรีเหรอ ใช่ skill จะ drop ให้คุณทันทีเลย เมื่อคุณจัดการซอมบี้เสร็จ เออ ซอมบี้อมตะอีกแล้วเหรอ โปรดกำลังหนีค่ะ อุ้ย ฉันต้องหนีด้วยเหรอ คนหนีฉันก็ยืนทำสบงสบายไปก่อน นี่มันไม่ได้ถึงเวลาสบายนะ มันถึงเวลาอยู่ในสรภูมิรบ ทำไมล่ะ หนีเร็ว ลูกพ่อ ไอเชียบลูกพ่อหนีมา เฮ้ย นี่ฉันเจอซอมบี้ โอ้โห บ้าเอ้ย ซอมบี้ตามฉันเต็มเลยเหรอ ใช่ค่ะ อสรภูมิรบจะมีซอมบี้เยอะมาก คุณไม่สามารถหนีรอดจากพวกมันได้ ไอ้บ้าเอ้ย นี่แกเผานี่ไง ฉันต้องไปเอาชีวิตรอดอยู่นะ ลาก่อน